แดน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  โอ้ย เอื้อยไปก่อนนะเอื้อย อืม ไปย่างไว้ไว้ สบายดีป้าดุ้งนะ พี่น้ำมาพี่ตี พี่น้ำมาสบายดีป้าดุ้งดีๆอะ สบายดีป้าดุ้ง ป้าดุ้งถูกงามๆแต่ว่าเอ้ายังกินตูดมาเนี้ย ไปย่าง <laughs> มาเกาตูดโชว์เกาะเว้ย ออกมาหน้าพี่น้องเหมือน พากันออกมาหน้าสามแม่ดุ บ่มีเวียกอยู่บ้าน พากันออกมาเด่นหน้าเนาะไปย่างย่างย่าง แดนแดนแดน แดนกุนกุน เมื่อย พามาหอด ผัวกับมีขี่รถหอดหน้าหาบ่ฮานขี่รถมาพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ฮานขี่รถขามหัว เพราะมันก็เป็นป่าเนี่ยนะก็ได้บ่ฮานขี่รถตัดมา แถมเป็นทางใหม่บ่ทันสิ้นฮะ เออไปย่าง ย่างไว้เอิดใหญ่เอิดใหญ่ไว้ ย่าง โอ้ย โธ่ ไปไหวเถอะเฮ้ย ไปไหวเถอะเฮ้ย <laughs> คิดสิว่าจะได้กับว่าไอ้บ่วะ จนว่าสิบโมงล่ะ <laughs>
อืมไปแลน เอาเฮ็ด
มาเด่นเฮ้ยโหน
เฮ็ด
ม่วน <laughs> ม่วนเวิดใจ เฮ้ย ช่องมือสามมือสามมือสี่มือนะพี่น้องบ่ได้ออกมานะ พอดบ่สี่มือพอ แต่สามเดียวกัน
สามมัด
หายหน้าหายตา <laughs> จะอยู่หน้าผู้เดียวบ่นี่ ไม่ไหวไปใส่
เอามาคุมแดดเอ้ย
ตัดพื้นบ่
อืม
ระวังจะระวังลมได้ดุ
ตัดพื้นนะ สุดสั่งอยู่แล้วสุดนี่เนาะเฮ้ยสั่งอยู่บ่ถอยถิ่มไปเลยเนาะ
พี่มาพี่ สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อสบายดี มาพอกับแม่น้ำขิงอยู่หน้าพี่น้องมาพี่มาพี่มาสบายดีป้าดุ้งมาไหม มื้อนี้ออกมาเด่นอยู่หน้าเนาะพี่น้อง กับลูกสาวสามแม่ดุ ออกมา
ดอนไปใช่เหรอ
ตั้งออกมาเด่นไปดกมันซอยน้องเพิ่น
โอ้ โอ้หลายเนาะหลายเห็ดเนาะ
ว่าท่านเดวอยู่
หลายเห็ดหลายเนาะ
เออ ก็ว่าสิเดวมื้อนี้อีบ่ คือสิไปคุบให้มันเดวมื้อนี้แดะพี่น้อง
สาวไหนก็ไม่ไปซอย
แน่เหี่ยวกับบ่แกะส่งเฮ้ยเอ้ย
แหม เออแหม
คนอีหยังเหี่ยวก็บ่แกะส่งแม่บอกว่าปวดเหี่ยวให้แกะส่ง
ลืมเลย
ลืมละบัดอยู่เฮือนแกะส่งได้ บางเทื่อนะบางเทื่อแกะกันนี่กับแกะเนาะพี่น้อง จะเชียนยังนี่พอ
ซุ่ม
สานสุ่ม สุ่มตัวเก่าคือจังสานเรื่อยๆอยู่
หมดแล้วนะใส่สิมี เจ้าของสารเป็นเฮ็ดใส่บอดลำไรแห้งมุนหมด
สานใส่เป็ดหน่อยวะ
อืม
ข่อยยังบ่มีสุ่มข่อยค้างใส่อะนะ
ซุ่มตัวจะสั่งไปใส่ล่ะ ขาดคือกันบ่
เออบ่แม่นมันหมุนนะบ่
<laughs> พร้อมกันนะนะซุ่มตัว
เออ
แต่พูดได้ซุ่ม
ตอนข่อย ตอนข่อยอาหารไปเฮือนพ่อใหญ่
มาไหวสิอึแล้วมาแม่แกะส่งให้มา
ข่อยไปเฮือนพ่อใหญ่ข่อยเอา ผ้าปิดปากไปให้แม่ใบข่อยเห็นเป็ดน้อยข่อยเล่นนำมัน
โอ้เห็นอยู่บ่ได้เจ้าเนาะ
คิดฮอดไฟ
เห็นอยู่บ่ได้เจ้า
คิดฮอดแม่ใหญ่บ่พุ่นน่ะ บ่
จักอยู่บ่
บ่นะ
เออ
ก็เห็นอยู่ในหูเพิ่นเด้เฮ้ย
อืม
แม่ใหญ่คัน
แม่ใหญ่คัน จักเลยเนาะ กับแม่นี่เด้บอกคือกะจักนำแม่นี่เด้
อืมจักอยู่บ่
หูอีแม่ก็ยังอยู่เออสิบ่จักจังได๋ ก็สิบ่จำอีหยังดอกบ่ทันหูอีหยังดอกของเพิ่น
อืม
ห้ากับแปดเดือนติบ่พอ
บ่ทันฮอดนะฮอดแล้วเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนเนาะ กำลังค้านเจ็ดเดือนปลาย
อืม
แม่ก็เสีย คิดฮอดแม่ใหญ่เพิ่นว่าอ้าวอยู่ซื่อก็คิดฮอดแม่ใหญ่ <laughs> คิดจะได้จะว่าคิดฮอดแม่ใหญ่
เห็นอันนั้นเนาะ
เดี๋ยวแม่น้ำคิงสิไปถ่ายรีวิวเขาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
ว่าเราเรื่องอันนี้ แล้วเราได้ก็งุ้มง่วยอันนั้นเนาะไปบ่ไป
อืมบัดอยากเบ้าหั้นได้เฮ้ย
บ่คือ
บัดคิด
บ่บ่
<laughs>
จิบ
บัดคิดอันนั้นพอออกกับเบ้าไปหั้นแหละ
โอ้ยอีกทีกำลังคนบางก็ เอาไปเด้อ
<laughs>
คนจังได๋ไม่ให้คันหนาจังได๋
คิดฮอดแนวใดคิดฮอด จะอย่าไปได้มาแม่มาแม่ เดี๋ยวสิไปถ่ายรีวิวเขาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
อืมโตไปนอนนำ
ว่างามบ่
โตไปนอนนำแม่ตัวดอกคันเรายังโตไปนอนนำแม่ตัวดอก
จักมื้อล่ะ อืม
อืมบ่จักซ้ำ
แล้วอันนั้น อีแม่ติดอีน้อยๆคือหยังอีคิงเนาะมีแต่เราแหละเอาเนาะ
เราก็สิ
อาบน้ำอาบใน
โตก็สิเอิ้นแม่โตสิ ลาน้อยลาน้อยซื่อๆหั่นแหละ
<laughs> เนาะ
เออ
เอออีแม่ผู้ได้แม่เนาะ
อืม
<laughs>
เนี่ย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 
โหไปเฮ็ดอีสัน จะใส่ปุ๋ยเบิดจักสอบแล้วพออยู่นะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสอบแล้วป๊าด ยังบ่ทันได้เกิ่งสิบเอ็ดสอบว่าปีกายนี่เบิดจักสอบ
อืม เมื่อสิบเอ็ดคือกัน
สิบเอ็ดสิบเอ็ดทันแล้วนะอะไร
อืม อืมแล้วนะ
<laughs> อันนี้สิบเอ็ดยังบ่ทันได้ ใส่งวดสอง
เจ้าว่านน่ะก็
แค่จังบ่อยากงะมันคือบ่เขียวปานใดเนาะ
ปีนี้มันเขามันมันบ่ขึ้นมันมันหนาวหลายเขาบ่ขึ้นปีนี้เขาไปคือกัน
เนาะ
บ่ใครให้หมดสิบห้าล่ะ
อืม
โอเคจ้ะ
เบิดสิบห้าก็งามแต่แถวนี้ล่ะค่ะ
อืม
แถวเบื้องหน้าบ้านยังบ่ทันได้อันนี้ปานใดเข้าไปกัน
งามทุกมื้อแล้วแล้วก็ สามว่าบ้านปุ้ยบ่
ดำตะกะบ่ลาเบิ่งน้องเด้อเด้อ ดำตะกะสามตะกะที่บอก เขาบ่อยากงามเนาะพี่น้องปีนี้จะว่านแถวใดพอบางอย่างบางว่าน เออ อืมหอยพี่น้อง หอยอันนั้นเซอรี่ เก็บมาเก็บอันนั้นคู่มือคู่มือนี่เก็บออกจากเขาเนาะพี่น้องอีเมอีเอออีเมลว่าอีพอเราเก็บคู่มือคู่มืออะไรนี่เก็บออก คำบ่เก็บบ่ยัง บ่ได้ใส่ยาขาอีหยังดอกมีแต่เก็บเอาที่เอาเก็บยางเก็บเสาเก็บแรง เก็บออกอะเนาะ เขาเบิดพุยสิบเอ็ดสอบพี่น้อง สุดแสงหูแสงตา <laughs> ความมาลาย เขาหน้าบ้าน จักสิได้จักสอบปีนี้เนาะ งามอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้มันอยากอันนั้นมันอยากล่มนะ ล่มเบิดปีเนาะพออย่าว่า ป่านนี้ยังหนาวอยู่พี่น้องเอ้ยคือแต่ละปีหันเหาะนะนะ แต่แต่บ้านเขามานี่บ่มีบ่มื้อใดสิบ่หนาว คันมันหนาวแล้วเขามันบ่อยากงามเนาะมันหนาวมันล่ม เขามันอยากเดืองไว้พี่น้อง แล้วก็ใบแห้งเนาะ กันฮ้อนๆบ้านน่ะกันฮ้อนโอ้แตกงามเขียว หว่านปุ๋ยลงไปคือจะมาเคี้ยวตัวขึ้นเนาะ ให้มาหากะบ้านบางใดนี่ได้นี่ ได้แล้วบ่สิบปลายวัน เดืองเบิดอะ ออกมาก็ออกมาซื่อๆพี่น้องเพราะว่าเฮาก็สามแดวเรียบร้อยเนาะมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำซื่อๆ ระวังตกขวยเด้อ พ่อจะพ่อแล้วบ่เบี้ยบักพริกจ้ะนี่พ่อ อยู่เฮือนได้เป็นได้บ่เอามาปลูกอีก โอ้น่าเหือให้นี่งามคักเลย อีหยังบักถั่วบ่จัก กำลังเกิด <laughs> กำลังขุดหลุมปลูกเนาะพี่น้อง โอ้หน้าเหือให้นี่งามเด้อ บ่ค่อยได้เอามันบ่ปีกายนี่ก็ปลูกบักถั่วเนาะพี่น้องให้นี่ ทางเทิงก็ปลูกบักพริก ให้นี่ปลูกบักถั่ว ท่านน่ะเฮ็ดอีหยังอยู่พี่น้องมาก็อยากนอนเด้อคนเนาะ
อยู่เฮือนบ่ยอมนอน
มาหน้ามันเย็นเด้เพิ่นก็เลยอยากนอน นี่ได้ขนมจ้ะ ขนมโดนัท อ่ะนอนนอนนับตาอื้ออื้ออื้อ อื้ออื้ออื้อ อื้ออื้ออื้อ อื้ออื้อ อื้อ อื้อ เอ้าได้เวียกขนาดลูกสาวเฮ้ย ออกมาหน้ายามใดต้องได้ล้างถ้วย อืมหอนพี่น้องเอ้ยมาหน้ามื้อนี้เนาะ บ่ลมบ่แรงเฮ็ดอิงติ่งอยู่ นะ สบายดีป่ะลูกนะติ
สบายดีป่ะลูก
อืมจังซั่นแต่ เสียงเขายิงปลาอะไรบางอย่างนี่ปึ้มเลย ปืนดบเขาเนาะ ได้เวียกอยู่ได้ลูกสาวเขา ถ้วยสามใบประมาณ สิบนาที ทูอยู่หันได้ใบเดียว บ่ต้องห่วงเรื่องบ่สะอาด สะอาดแน่นอน ว่าทูซ้ำสิได้เอาไว้หยังดอก <laughs> น่ะเนาะ
ทูหอดไปอีก
<laughs> ได้แล้วซ้ำนะทูก็ไปก็มากะล้างใบใหม่ทุกคนอุ้ย ตื่นเลย เฮ้ยไฟอยู่เทิงเตียงวะ ฮะ สะอาดแล้วบ่อืมสะอาดก็วางใบล้างใบใหม่
วางไว้
วางใบนี้
วางไว้เคียงละ
บ่วางไว้ข้างหลัง
นี่ปะ
อืม
ฮะ
พ่อใหญ่บอกกับน้องโอ้ยเห็นแต่กดเฮ้ย เห็นแต่กดเฮ้ย เห็นแต่กดหน่อยเฮ้ย
ไปไหนไป
อืม
ดูสิ
ล้างเข้าโรงเรียนปหนึ่งปสองเนี่ยล้างถ้วยมันเป็นได้ มื้อใดเข้าโรงเรียนล่ะ
วันที่สิบเจ็ด
วันที่สิบเจ็ดมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ
วันที่ เช้าหา
อืม สิบหกมื้ออื่นสิบเจ็ดอ้าวมื้อนี้วันเสาร์บ่ <laughs> ข้อยละว่ามื้อนี้วันจันทร์ <laughs> แปลว่าวันจันทร์เข้าโรงเรียนเนาะ
ฮะ
แปลว่าวันจันทร์เข้าโรงเรียนวันที่สิบเจ็ดเนาะ เพราะมื้อนี้วันเสาร์เด้ที่ยี่สิบห้า มื้ออื่นสิบหกวันอาทิตย์โอ้ แดคักแท้ อืม
อีแม่บ่ได้มาเสาเพราะว่า พอไปลกมันก็ได้มา
มาสวยวะ
ถึงแม่
ผักซีเออนี่นะผักซีดาวเนี่ยผักซี
ไป
นี่เด้ ผักซี
อ่ะ
นี่ก็ผักซี <laughs> จักใส่ในมันเหี่ยเดียวนี่เนาะ แล้วมันเกิดเองเนาะ ผักหอมปอมงามเด้อขึ้นใบบางใหญ่บางใหญ่จักหน่อยก็กินบ่ทันดอกเคี้ยวปุกขึ้นแล้วล่ะฮะ ผักซีติ บานตั้งแต่บ่ทันสามเขา มีแต่หญ้าเกิดผักซีบ่เกิดจะแนวใด เกิดหญ้าเกิดดีผักซี อื้อด่างเด้อ เบิ่งพ่อใหญ่เบิ่งพ่อใหญ่เฮ็ดหยัง พ่อใหญ่เฮ็ดหยังผู้ไปยัง หือ
อ้าว
โอ้คักเว้ย พ่อใหญ่เฮ็ดของให้อีดาอยู่ละฮะ ว่าล่ะ เฮ็ดของให้อีดาเด่นนะ <laughs> บ่ได้เฮ็ดเวียกหรอก
เฮ็ด
กะซุ่มพี่น้องอีพ่อเลาสิเฮ็ดซุ่มไก่
สังไก่หน่อย
ขังไก่น้อยขังเป็ดน้อยได้เบิด
บ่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 เอาไปนอกคน
อืม
แน่
<laughs>
แน่
โอ้
แน่ แน่
โอ้ถึงนังเซ็กซี่น่ารักคิวคมโตเด็ก
แน่
อืม
ซี่
บ่บ่นพ่อใหญ่เด้อเบิ่งซื่อๆเบิ่งซื่อๆบ๊ายบาย
ชวนน้องไปเที่ยวที่ฮงฮี จะพาไปเต้นโยกย้าย
อืม
บางทีนะเฮ้ยจะมาใบเหาะเออกันนะบ้าน
<laughs> มุบ่มุ โอ้ยท้องห้องจอกแจก
อันนี้อันนี้อันนี้แม่แซ่
แม่สิอาบน้ำให้บ้านแม่บ่ให้อาบ
อาบจังได๋เฮ้ย
หน่อยอาบด้วยอาบตุ่มบ่ลูก
อืม
พี่ตุ่มเต็มโต
น้ำห้วย น้ำพุย คั้นเป็นคั้น
น้ำเสนี่พอโอ้ยอาบแต่พี่จะได้มื้ออะไรขนาดเส ไม่อาบร้อยน้ำตอกน้ำบาดาล
น้ำเซ่คนมักอาบ
บางทีน้องขนาดว่าบ่ได้อาบบ่ได้ไก่น้ำห้วยพอดียังเป็นตุ่มเป็นตอเต็มอยู่ บ่ไปนะลูกลูกมันสิถูกสังสีน่ะ เจ็บแล้วหันได้มาแม่มาแม่ แดดสิอ่อนๆจักสิมื้อเนาะพี่น้อง
ทั้งสีเลือดออกเด้อตะเพะเด้อ
ฮะ
ทั้งสีบาดเลือดออกบดตุ๊ดเด้
อืม
บ่ได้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 พักเข้าไง
อย่ามันสิบาดมือเจ้า
กินตำบักหุ่งบางยาขี้แตก
<laughs>
พักขิงบ่สิ
อ่ะ
มันพักปลาลูกหายไว้ ลูกหายเลย
อีแม่เฮิงเพิ่นได้เดี๋ยวจังสิไปบ้านลุงเฮือง
เออถ้าลุงเฮืองมาแต่ไทยพู้นแหละเฮ้ย
แล้วก็ไปหาลุงเฮืองอยู่บ่อน
เจ้าเฮ็ดซุ้มใหญ่บ่หั่น
พอไปหา
ฮะ
อาจุกบ่
เฮ็ดซุ้มใหญ่
ว่าไง
บ่บ่ได้ไปหาพ่อ
ต้องเฮ็ดใหญ่นะซุ้มขังเป็ดน้อยซื่อ
เฮ็ดแต่เดียวมันบ่หลาย
เออบ่ได้ไปหาพ่อบ่ได้ไปหา
ไปหาอา
เป็ดน้อย
ลุงเฮือง
จุกอยู่
เป็ดเฮ็ดอันเดียว
ไปหา ลุงเฮือง
บ่บ่บ่ได้ไป
ลุงเฮืองขี่ม้าอาจจะเองบ่
อืม
ลุงเฮืองขี่รถอาหามาคือเก่าอ่ะ
อืม บ่ไปเด้อบ่ไปเด้อ
รถเบี้ยง อาจสิรถเบี้ยงนะแม่เนาะ
แม่น ถ้าลุงเฮืองมาพู้นแหละ วันที่ เฮืองมาวันที่เท่าใดพ่อ
แพ้กว่าวันที่หนึ่งเอาก็ได้
วันที่ซ่าเอา
ที่หนึ่งพู้นบ่ โอ้ยมันเลยเช้าแต่โดนนะมันก็เช้าหานะวันที่หนึ่ง พู้นลุงเฮืองมา จั่งสิได้ไปหา
วันที่หนึ่ง
อืม
เย้
ขออนุญาตตัดภาพมาเฮือนเด้อไอพี่น้องคลิปนี้เนาะ <laughs> มาก็มาปุบปับพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายบ่ได้ปิดคลิปบ่ได้อิหยัง มาก็ย่างมาโลด เพิ่นคัดเพิ่นอยากมาอนุเพิ่นเบิดพี่น้องอุ้มกันมาเนาะแม่น้ำขิงก็ได้บ่ได้ถ่าย ขออนุญาตมาปิดคลิปอยู่เฮือนจ้าพี่น้องเนาะ ก็จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง